มาจ้า มาพ้อกับบุ๋มอีกแล้วจ้า มื้อนี้บุ๋มจะเอาวิธีทำเหรียญโปรยทานลายเบสง่ายๆสำหรับมือใหม่เนาะจ้า ก่อนอื่นให้ตัดริบบิ้นยาว 25 เซนติเมตรจ้า พับลงมา 10 เส้นเพื่อทำฐานจ้า ใส่ริบบิ้นคล้องกันทั้งเบิดทั้ง 4 เส้นจ้า เส้นสั้นจะอยู่ด้านบนเด้อจ้า จากนั้นให้เราดึงให้กระชับเด้อจ้า หาเหรียญมาใส่จ้า พับริบบิ้นเส้นสั้นลงทั้งเบิดเลยจ้า แต่ว่าเส้นที่ 4 ก็สิตามเดิมจ้า เราก็สิได้สอดเข้ารูคือเก่า บีบให้แน่นจ้า จากนั้นพลิกริบบิ้นกลับ เก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งเบิดทั้ง 4 เส้นเลยจ้า ริบบิ้นที่บุ๋มใส่ก็คือริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 สีขาวนมกับสีเขียวจ้า สลับกัน พลิกริบบิ้นมาทางซ้ายในลักษณะแบบนี้จ้า แล้วเราก็สอดจ้า พลิกริบบิ้นมาทางซ้ายในลักษณะแบบนี้ให้ทำการสอดได้เลยจ้า สำหรับกีบที่เฮ็ดแบบนี้บุ๋มก็สิเฮ็ดหลายเทื่อแล้วเนาะจ้า ก็สิบ่ยาก ดอกนี้ก็สิมีความง่ายจ้า เป็นลายพื้นฐานเลยจ้า สำหรับการหัดใหม่ เรามาเริ่มเฮ็ดดอกกันเลยจ้า หันปลายริบบิ้นให้ไปทางขวาเด้อจ้า จากนั้นให้หมุนหนึ่งรอบจ้า เป็นแบบนี้ก็สิเป็นกรวยเนาะจ้า ใส่มือซ้ายประคองไว้ก็ได้จ้า แบบนี้เลยจ้า นี่คือแล้วเลยเด้อจ้า บ่ได้ซับซ้อนจ้า หันให้ปลายริบบิ้นไปทางขวาจ้า จากนั้นให้ทำการหมุนหนึ่งรอบเด้อ นี่หมุนช้าๆ พร้อมบุ๋มไปเลยจ้า บุ๋มสิพาเฮ็ดช้าๆ ดึงให้กระชับไปเลยจ้า พลิกริบบิ้นไปทางขวาจ้า จากนั้นให้ทำการหมุนหนึ่งรอบจ้า เฮาก็สอดได้เลย สอดนี่คือสอดให้กระชับไปเลยจ้า เฮาสิบ่ได้มาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ หันปลายริบบิ้นไปทางขวาจ้า จากนั้นก็ทำการหมุนหนึ่งรอบ ในลักษณะแบบนี้จ้า สิเป็นกรวย สำหรับดอกนี้ก็สิเฮ็ดง่ายจ้า นี่คือเสร็จแล้วเด้อจ้า เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเฮาก็สิตกแต่งเด้อจ้า การตัดตกแต่งบุ๋มก็สิตัดให้มีความโค้งน้อยหนึ่งเพื่อความน่ารักของดอกเนาะจ้า นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกการรับชม วิธีการเฮ็ดบุ๋มสิเอามาให้เบิ่งเรื่อยๆ ขอบคุณหลายๆ จ้า